รางสไลด์ตัวนี้นะครับเป็นรางสไลด์ที่มีขนาดเล็ก พกพาสะดวก แล้วก็สามารถทำงานได้หลากหลายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการถ่าย Product การถ่าย Interview รวมไปถึงการถ่าย Time Lapse เจ้ารางสไลด์ตัวนี้จะน่าสนใจขนาดไหน รอชมได้เลยครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย COB Media ครับ สวัสดีครับ ผมเคยจาก Channel KOEY WITH MIEW ครับ และในคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวรางสไลด์ตัวนี้เลยครับ iFootage Shark Slider Nano สำหรับตัวรางสไลด์ iFootage Shark Slider Nano ตัวนี้นะครับ ก็จะมีให้เลือกซื้ออยู่ 2 แพ็กเกจ ตัวแพ็กเกจแรกนะครับจะเป็นตัว Standard ในเซตเนี่ยก็จะมีตัวรางสไลด์ สาย USB-C แล้วก็มีตัวจับมือถือ Spider Crab มาให้ แล้วก็อีกแพ็กเกจหนึ่งนะครับก็จะเป็นเซต Bundle ที่มีเพิ่มมาก็จะเป็นตัวกระเป๋าสำหรับใส่ตัวรางสไลด์ แบตเตอรี่ Sony NPF 750 1 ก้อน แล้วก็จะมีสายลั่นชัตเตอร์สำหรับการถ่าย Time Lapse โดยสายที่เขาให้มาเนี่ยก็จะรองรับการใช้งานกับกล้องแทบทุกยี่ห้อเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการถ่าย Time Lapse แล้วก็ต้องการพกเจ้าตัวรางสไลด์ตัวนี้ไปใช้งานนอกสถานที่อยู่แล้วเนี่ยส่วนตัวผมก็แนะนำให้ซื้อเป็นเซต bundle ไปเลยก็จะดีกว่า เราก็จะได้อุปกรณ์ไปแบบครบๆเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่ไม่ได้พกตัวรางสไลด์ตัวนี้ไปใช้งานนอกสถานที่อยู่แล้วเนี่ย เราก็เลือกซื้อเป็นเซต standard ธรรมดาก็ได้นะครับสำหรับตัวรางสไลด์ iFootage Shark Slider Nano ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นรางสไลด์แบบ motorized slider หรือว่าเป็นรางสไลด์แบบไฟฟ้านั่นเอง และจะเป็นรางสไลด์แบบ 2 in 1 ด้วยนะครับ ที่สามารถสไลด์ไปด้านข้างทางซ้ายและขวา แล้วก็สามารถ pan ไปพร้อมๆ กับการสไลด์ได้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของตัวรางสไลด์ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูสเปคของรางสไลด์ iFootage Shark Slider Nano ตัวนี้กันก่อนนะครับตัวรางสไลด์นะครับก็จะถูกออกแบบให้มีสีดำแทบทั้งหมด แล้วก็จะมีบางส่วนนะครับที่เป็นสีแดงเพื่อมาตัดกับสีดำตามสไตล์ของ iFootage เลย วัสดุที่ใช้นะครับก็จะผลิตมาจากเหล็ก แล้วก็อลูมิเนียม มีความแข็งแรงทนทานสูง ตัวรางสไลด์จะมีน้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ 2.15 กิโลกรัม ก็เรียกว่าเป็นรางสไลด์ที่มีน้ำหนักที่เบามากๆนะครับ ที่ด้านข้างของแผงควบคุมตรงนี้นะครับ ก็จะมีช่องสำหรับใส่ตัวแบตเตอรี่อยู่ ตัวแบตเตอรี่ที่ใช้นะครับ ก็จะใช้เป็นตระกูล Sony NPF อย่างขนาด NPF 550 เราจะใช้งานตัวรางสไลด์ได้ประมาณ 2 ชั่วโมง NPF 750 จะใช้ได้นาน 4 ชั่วโมง แล้วก็ NPF 970 ก็จะใช้งานรางสไลด์ได้ประมาณ 6 ชั่วโมงเลย แล้วก็จากที่ผมไปใช้งานตัวรางสไลด์ตัวนี้มานะครับ ถ้าเราใช้งานตัวรางสไลด์ที่เป็นการสไลด์แบบปกติทั่วไปเนี่ย เราก็จะใช้งานตัวรางสไลด์ได้อยู่ในระยะเวลาประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้รางสไลด์ตัวนี้ในการถ่าย time lapse เราจะใช้งานตัวรางสไลด์ได้นานกว่านี้มากๆเลย อย่างตัวแบตเตอรี่ Sony NPF ก้อนเล็กที่สุดเนี่ย ผมก็ใช้งานได้แทบทั้งวันเลยนะครับ แล้วก็นอกจากที่เราจะใช้ตัวแบตเตอรี่ตระกูล Sony NPF ได้แล้วเนี่ย เรายังสามารถใช้สาย USB-C สำหรับการจ่ายไฟให้กับตัวรางสไลด์ตัวนี้ได้ด้วย โดยเราจะเสียบเข้ากับไฟบ้านก็ได้ หรือว่าเราจะใช้ power bank ในการต่อไฟตรงให้กับตัวรางสไลด์ตัวนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน อันนี้ดีมากๆนะครับ payload ของรางสไลด์ตัวนี้นะครับ ถ้าเราใช้รางสไลด์แบบตั้งไว้บนโต๊ะ แล้วก็ใช้งานแบบปกติเนี่ย เราจะสามารถโหลดน้ำหนักตัวกล้องได้สูงถึง 3.5 กิโลกรัมเลย และถ้าเราใช้รางสไลด์ตัวนี้บนขาตั้ง จะโหลดน้ำหนักได้ประมาณ 2.5 กิโลกรัม แล้วก็ถ้าเราใช้งานเป็นแนวตั้ง ก็จะโหลดน้ำหนักได้ประมาณ 2 กิโลกรัม โดยรวมแล้วนะครับตัวรางสไลด์ตัวนี้ก็สามารถรองรับน้ำหนักตัวกล้อง mirrorless พร้อมกับหัวบอลแบบทั่วไปได้สบายๆเลย แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูการ setup ตัวรางสไลด์ตัวนี้กันนะครับ การ setup ตัวรางสไลด์เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนเลยนะครับ อย่างแรกก็ให้เราดูก่อนนะครับว่าเราจะทำงานกับอุปกรณ์อะไร ถ้าเราต้องการทำงานกับตัวโทรศัพท์มือถือเนี่ยเราก็สามารถนำตัว Spider Crab ตัวนี้มาใช้งานได้ ตัว Spider Crab เนี่ยก็จะมีแถมมาให้ในตัว Set Standard แล้วก็ Set Bundle ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเราต้องการใช้งานตัวโทรศัพท์มือถือของเรา ก็แค่เอาโทรศัพท์มือถือของเรามาเสียบเข้ากับตัว Spider Crab แบบนี้เลย แล้วก็ที่ด้านล่างของตัว Spider Crab เนี่ยตรงนี้นะครับจะเป็นฐานที่ถ้าเราถอดตัวยางตัวนี้ออกมาแล้วเนี่ยเราสามารถนำฐานตัวนี้ไปเสียบกับหัวบอลที่เป็นแบบ Arca Swiss ได้ แล้วก็ถ้าเรากางตัวฐานตัวนี้ออกมานะครับก็จะเปลี่ยนไปเป็นฐานแบบ Manfrotto นะครับ แล้วก็ที่ด้านล่างของตัว Spider Crab เนี่ยตรงนี้ก็จะมีรูน็อตขนาด1:4 นิ้วมาให้ ก็สามารถนำมาเสียบเข้ากับตัวรางสไลด์ iFootage Shark Slider Nano ตัวนี้ได้เลย แล้วก็ถ้าเราต้องการใช้งานตัวรางสไลด์กับกล้อง mirrorless ของเรานะครับ ก็ให้เรานำหัวบอลหรือว่าหัวน้ำมันมายึดติดกับตัวรางสไลด์ที่ตรงฐานตรงนี้นะครับ ตัวหัวน้ำมันที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็จะเป็นตัว iFootage Komodo K5 หัวน้ำมันตัวนี้นะครับผมก็เคยทำรีวิวเปรียบเทียบกับ iFootage Komodo K7 ไปแล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่ไม่ได้ดูก็สามารถกดเข้าไปดูที่ลิงก์ขวาบนตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ที่ตัวฐานของรางสไลด์ตรงนี้นะครับ ก็จะมีน็อตขนาด3:8 นิ้ว ที่เอาไว้ยึดติดกับพวกหัวบอลหรือว่าหัวน้ำมันพวกนี้ได้นะครับ ถ้าเรากดตัวน็อตตัวนี้ลงไปเนี่ยก็จะเปลี่ยนจากน็อตขนาด3:8 นิ้ว เปลี่ยนไปเป็นน็อตขนาด1:4 นิ้วได้ ตัวน็อตที่เป็นขนาด1:4 นิ้ว ก็จะสามารถนำตัวกล้องของเรามายึดติดกับตัวฐานตรงนี้โดยตรงได้เลย ตรงส่วนนี้นะครับ iFootage ก็ออกแบบมาได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็ให้เรานำตัวหัวน้ำมัน หมุนเข้าตามเกลียวน็อตขนาด3ต่อ8นิ้วได้เลย พอเราหมุนเข้าไปสักพักแล้วเนี่ยมันจะหมุนได้เรื่อยๆแบบนี้นะครับ ตรงนี้เราต้องมากดปุ่มสีแดงตรงนี้นะครับที่เขียนว่าล็อกตัวปุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นปุ่มที่ทำการล็อกตัวหัวน้ำมันของเราเอาไว้นะครับ ให้เราสามารถหมุนตัวหัวน้ำมันให้แน่นมากขึ้นได้นะครับนี่ตรงตัวฐานตรงนี้นะครับก็จะมีระดับน้ำมาให้เราด้วยนะครับ สามารถเช็คความเอียงของตัวรางสไลด์ได้ อันนี้ก็ดีมากๆเช่นเดียวกัน แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง ตรงสีแดงๆตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวคลายหรือว่าตัวหมุนให้สายรางสไลด์ของเราเนี่ยมันมีความแน่นมากขึ้นได้นะครับ แล้วก็จะมีที่ทางด้านบนแล้วก็ด้านล่างเลย แล้วก็ที่มุมด้านล่างของตัวรางสไลด์นะครับ ก็จะมีตัวปรับระดับความสูงของตัวฐานมาให้ด้วยนะครับ ถ้าเราตั้งตัวรางสไลด์ไว้บนพื้นราบ หรือว่าตั้งไว้บนโต๊ะ เราจะใช้งานตัวรางสไลด์ได้ระยะที่ค่อนข้างสั้น ระยะทางที่ตัวรางสไลด์สามารถไปได้เนี่ยมันจะไปได้ไกลประมาณ 20 เซนติเมตรเท่านั้นนะครับ ถ้าเราตั้งไว้บนโต๊ะนะครับ แต่ว่าถ้าเรานำตัวรางสไลด์มายึดกับตัว tripod แบบนี้ เราก็จะได้ระยะการสไลด์ที่เพิ่มมากขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนะครับ ก็คือจะได้จาก 20 เซนติเมตรเพิ่มมาเป็น 40 เซนติเมตรเลย แล้วก็ที่ด้านล่างของตัวรางสไลด์นะครับ ก็จะมีรูน็อตขนาด1ต่อ4นิ้ว แล้วก็รูน็อตขนาด3ต่อ8นิ้ว ที่เราสามารถนำตัวรางสไลด์ตัวนี้ไปยึดเข้ากับตัวขาตั้งหรือว่าตัว tripod ที่มีขนาดใหญ่แบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นขาตั้งขนาดเล็กก็ได้นะครับ เราจะหมุนตัวรางสไลด์เข้ากับขาตั้งโดยตรงเลยก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นตัว iFootage Quick Release ตัวนี้แบบผมก็ได้นะครับ นี่ผมแค่บิดตัว Quick Release ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ผมก็ดึงออก ผมก็สามารถถอดตัวรางสไลด์ตัวนี้ได้ง่าย ๆแล้วนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับก็จะช่วยถอดหรือว่ายึดอุปกรณ์ให้ติดกับขาตั้งของเราได้รวดเร็วขึ้นมากๆเลย ตัว iFootage Quick Release ตัวนี้นะครับก็สามารถนำไปติดกับอุปกรณ์ได้ทุกแบบเลยนะครับ นี่นะครับถ้าผมจะใส่ตัวรางสไลด์เข้าไปที่ฐาน แค่วางแค่นี้ แล้วก็ตัวล็อกมันก็จะล็อกเลย แล้วก็ถ้าถอดปึ๊บ วาง นี่ครับ มันเป็นอะไรที่ set up ได้ไวมากๆนะครับสำหรับตัว iFootage Quick Release ตัวนี้ นอกจากที่เราสามารถยึดตัวรางสไลด์เข้าที่ด้านล่างของตัวฐานได้แล้วนะครับ ที่ด้านข้างทางขวาของตัวรางสไลด์เนี่ยก็จะมีรูน็อตขนาด3ต่อ8นิ้ว ไว้ยึดติดกับตัวขาตั้งของเราได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน็อตขนาดใหญ่ ตรงนี้เราก็จะสามารถใช้งานตัวรางสไลด์ที่เป็นในแนวตั้งได้ การใช้งานก็จะเป็นมุมมองอีกแบบนึงเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเราตั้งตัวรางสไลด์เป็นแนวตั้งแล้วเนี่ย ก็จะสามารถโหลดน้ำหนักอุปกรณ์กล้องได้ประมาณ 2 กิโลกรัม ถ้าเป็นอุปกรณ์ setup ที่เบาๆเนี่ยก็สามารถใช้งานได้สบายๆนะครับ แต่ว่าการที่เราจะนำตัวรางสไลด์มายึดติดเข้ากับขาตั้งของเราเนี่ย ก็ต้องให้มั่นใจด้วยนะครับว่าขาตั้งของเราต้องมีความแข็งแรงพอที่จะรับน้ำหนักอุปกรณ์กล้องของเราทั้งหมดได้ อันนี้นะครับตัวขาตั้งที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็จะเป็นตัว iFootage Gazelle TC5S นะครับ ตัวนี้จะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์แล้วก็จะเป็นขาตั้งที่ผมพกไปใช้งานนอกสถานที่บ่อยๆด้วยนะครับ ถ้าผมต้องการความแข็งแรงของฐาน ข้อดีของตัวรางสไลด์ตัวนี้นะครับก็คือเราสามารถใช้งานกับขาตั้งเพียงตัวเดียวเท่านั้นก็ได้ แล้วก็เวลาเราตั้งขาตั้งแล้วเนี่ยก็อย่าลืมเช็คระยะการตั้งขาตั้งของเราด้วยนะครับว่าถ้าเวลามันสไลด์ออกมาสุดแล้วเนี่ยมันจะไม่เอียงล้มลงมา ก็ให้เช็คทั้งสองฝั่งเลยนะครับว่ามันจะไม่ล้ม แล้วก็ที่ด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะเป็น ปุ่มล็อกตัวรางสไลด์นะครับ เราสามารถหมุนปลดล็อก แล้วก็ตัวรางสไลด์เนี่ยก็จะทำการปลดล็อก ถ้าต้องการล็อกตัวรางสไลด์ก็ให้เรากดลงไปแล้วก็บีบไปทางซ้ายนะครับ แล้วก็ปล่อยตัวรางสไลด์เนี่ยมันก็จะล็อกเอาไว้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีประโยชน์กับตอนที่เราต้องเคลื่อนที่หรือว่าแบกอุปกรณ์ไปที่อื่นนะครับ ก็จะช่วยให้ตัวรางสไลด์มันไม่ลื่นหลุดไปไหน แล้วก็ให้เรานำตัวแบตเตอรี่มาใส่เข้ากับที่ด้านข้างของตัวรางสไลด์ตัวนี้ได้เลย แล้วก็ให้เรานำตัวกล้องของเรามาใส่เข้ากับตัว plate ตรงนี้ได้เลย ตัวกล้องที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นกล้อง Sony A73 แล้วก็ใช้เป็นเลนส์ Macro Sigma 70 มิล f 2.8 อันนี้ก็จะเป็นเลนส์แล้วก็เป็น setup ที่ผมใช้ถ่าย Product ของผมอยู่เป็นประจำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการถ่าย Product เป็นตัว DJI Mavic 2 Pro ตัวนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะจัดไฟนิดหน่อยนะครับ โดยใช้เป็นตัวไฟ Nanlite PavoTube 26C ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟ LED แบบแม่เหล็ก แล้วก็จะมีขนาดที่เล็กมากๆนะครับ เราสามารถเปิดใช้ไฟเป็นโหมด CCT ก็ได้ หรือว่าจะเป็นโหมด HSI ที่ใช้งานเป็นสีแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟหลักที่ผมใช้นะครับเริ่มต้นเนี่ยก็ให้เราปลดล็อกตัวล็อกของตัวรางสไลด์ตัวนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็อย่าลืมนะครับ เพราะว่าผมลืมบ่อยมาก ก็ให้เรามากดปุ่มเปิดที่ตัวรางสไลด์ iFootage Shark Slider Nano ตัวนี้ได้เลยนะครับ พอเราทำการเปิดตัวรางสไลด์แล้วเนี่ย ตัวรางสไลด์จะยังไม่ทำงานทันทีนะครับ แต่ว่าตัวรางสไลด์จะทำการ boost ตัวเองขึ้นมาสักพัก ก็จะมีการ calibrate ตัวรางสไลด์ก่อนเสมอ ตรงนี้นะครับก็อาจจะไม่ทันใจสำหรับใครที่จำเป็นจะต้องใช้งานตัวรางสไลด์เดี๋ยวนั้นเลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็ไม่ได้ใช้เวลาที่นานมากเท่าไหร่ แล้วก็พอตัวรางสไลด์ทำการ calibrate เรียบร้อยแล้วเนี่ย ในจอนะครับก็จะมีปุ่ม confirm ขึ้นมาให้เรานะครับ ก็ให้เรากดปุ่ม confirm ได้เลย ตรงนี้นะครับเราก็สามารถกดลงไปที่ตัวจอของตัวรางสไลด์ได้เลย เพราะว่าตัวจอเนี่ยก็จะเป็นจอ IPS ที่สามารถทำการ touch screen ได้นะครับ หรือว่าทำการเลือกเมนูโดยการ touch ลงไปแบบนี้ได้เลย อันนี้ก็ใช้งานได้สะดวกมากๆแล้วครับ แล้วก็จะมีปุ่มเปิดปิดอยู่ทางด้านซ้าย แล้วก็ทางด้านขวาก็จะเป็นปุ่มฟังก์ชัน ในตัวจอก็จะมีบอกเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่อยู่ที่ขวาบนนะครับ อันนี้ก็จะบอกเป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ดีมากๆ แล้วก็จะบอกเมนูต่างๆด้วยนะครับ เราสามารถกดเข้าไปในโหมดต่างๆ แล้วก็สามารถเข้าไปในโหมดการ setting ได้ด้วยนะครับ การควบคุมตัวรางสไลด์ iFootage Shark Slider Nano ตัวนี้นะครับ เราสามารถควบคุมได้ 2 วิธีนะครับ ก็คือวิธีแรกเนี่ยเราสามารถควบคุมโดยการใช้ตัวแผงควบคุมที่ตัวรางสไลด์ตัวนี้เลยนะครับ ในนี้นะครับก็จะมีตัว Quick Start มีตัว Time Lapse มี Stop Motion แล้วก็มี Setting ตัวเมนูก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราจะทำการถ่าย Product หรือว่าการถ่าย Interview เนี่ย ผมก็แนะนำให้ใช้เป็นตัว Quick Start ตัวนี้ ในนี้ก็จะไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนเลยนะครับด้านซ้ายบนสุดเนี่ยก็จะเป็นปุ่ม Home นะครับ เราสามารถกดออกไปที่หน้าแรกได้ แล้วก็จะมีจุด A แล้วก็จุด B ให้เราตรงนี้นะครับ ถัดลงมาด้านล่างนะครับก็จะเขียนว่า time ตรงนี้ก็จะเป็นเวลาสำหรับการเคลื่อนที่ของตัวรางสไลด์ ว่าเราจะให้ตัวรางสไลด์เคลื่อนที่จากจุด A ไปยังจุด B โดยใช้เวลากี่วินาทีกี่นาทีนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถปรับแบบละเอียดได้เลยนะครับนี่เราสามารถกดเข้ามาแล้วก็มาเลือกเวลาในนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ที่ด้านล่างนะครับก็จะมีเขียนว่า AB ก็คือจะให้ตัวรางสไลด์เริ่มจากจุด A ไปยังจุด B หรือว่าถ้ากดลงไป 1 ครั้ง ก็จะเริ่มจากจุด B มายังจุด A นะครับ ตรงนี้เราสามารถเลือกได้ ถัดมานะครับก็จะเป็นเหมือนลูกศรรีไซเคิลปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม loop นะครับ ก็คือสามารถให้ตัวรางสไลด์วิ่งจากจุด A ไปยังจุด B โดยที่ตัวรางสไลด์ไม่ต้องหยุดเลย มันก็จะวิ่งวนไปเรื่อยๆอยู่อย่างนั้นนะครับ มันจะไม่หยุดจนกว่าเราจะกดหยุดเอง แล้วก็มาถึงจุดเด่นของตัวรางสไลด์ตัวนี้นะครับ อันนี้ผมบอกเลยครับว่าเป็นรางสไลด์ที่ผมใช้งานได้ง่ายที่สุดแล้วนะครับ ก็คือถ้าเราต้องการเลือกจุด A แล้วก็จุด B ในการถ่าย Product ของเราเนี่ย ในตอนนี้นะครับเราจะไม่สามารถเคลื่อนที่ตัวรางสไลด์ของเราได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวรางสไลด์มันใช้งานแล้วก็มันล็อกเอาไว้ ตรงนี้นะครับให้เรากดปุ่มเปิดเครื่อง แล้วก็กดปุ่มฟังก์ชันพร้อมกัน นะครับ กดแบบนี้ที่ตัว A กับตัว B เนี่ยมันก็จะกระพริบขึ้นมา พอมันกระพริบแบบนี้แล้วเนี่ยตัวรางสไลด์มันจะปลดล็อกให้เราสามารถเคลื่อนที่ตัวรางสไลด์ไปได้แบบอิสระเลยนะครับ เราสามารถหมุนตัวรางสไลด์ได้แบบ 360 องศาเลยนะครับนี่การควบคุมตัวรางสไลด์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการควบคุมแบบ manual เราสามารถกำหนดจุด A แล้วก็จุด B ได้ด้วยตัวเราเองเลย ตรงนี้ก็จะทำงานได้ง่ายมากๆนะครับโอเค แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองเลือกจุด A แล้วก็จุด B ให้ดูนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับผมได้จุดเริ่มของวิดีโอผมแล้วนะครับ ผมจะให้มันถ่ายที่ตัว Product ที่เขียนว่า Mavic 2 ก่อน ผมก็จะมาทำการเลือกจุด A ตรงนี้นะครับ ก็ให้เรากดไปที่ตัว A ได้เลย พอเรากดตัว A ไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดตำแหน่งเริ่มต้นนะครับ หรือว่าจุดแรกที่ตัวรางสไลด์จะเริ่มแล้วก็จะสไลด์ไปยังจุด B นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเลือกจุด B ทีหลัง แล้วก็ต่อไปนะครับ ก็ให้เราหาจุดที่2นะครับที่เราต้องการให้ตัวรางสไลด์มันหยุด ถ้าผมต้องการให้ตัวรางสไลด์หยุดประมาณนี้ ก็มากดที่ตัว B ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ให้เรากดปุ่ม Confirm หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เรากดปุ่ม Standby ตัวรางสไลด์ก็จะกลับไปเริ่มต้นที่ตำแหน่ง A ให้เราง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเรากดปุ่ม Start ก็จะเป็นการเริ่มถ่ายแล้วนะครับ แต่ว่าตรงนี้เราสามารถเข้าไปปรับการตั้งค่าในตัว Time ได้นะครับ ว่าจะให้ตัวรางสไลด์วิ่งจากจุด A ไปยังจุด B กี่วินาทีนะครับ ตรงนี้เราสามารถเลือกเป็น 1 วินาทีก็ได้นะครับ แต่ว่าตัวรางสไลด์มันจะวิ่งไปเร็วมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดู อันนี้ผมกดไว้ 1 วินาทีนะครับ แต่ว่าผมแนะนำให้จับตัวขาตั้งไว้ให้ดีๆนะครับ เพราะว่ามันจะสไลด์ไปเร็วมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดู นี่ครับ รางสไลด์เนี่ยมันวิ่งเร็วสุดๆได้เท่านี้ อันนี้ก็จะเป็นกำลังของตัวรางสไลด์ตัวนี้ แล้วก็ตรงนี้ผมต้องการให้ตัวรางสไลด์วิ่งจากจุด A ไปยังจุด B ประมาณ 15 วินาที ผมก็จะตั้งตัว time ไว้ที่ 15 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะกดปุ่ม loop ไว้ให้ดูนะครับ นะครับนี่นะครับตัวรางสไลด์ก็จะค่อยๆเคลื่อนที่จากจุด A ไปยังจุด B แบบนุ่มๆเลยนะครับอันนี้ผมใช้เป็นตัวเลนส์ macro ด้วยนะครับและตรงนี้นะครับก็จะเป็นการทำงานในส่วนของการควบคุม รางสไลด์โดยการควบคุมผ่านที่ตัวแผงควบคุมตรงนี้นะครับก็เรียกว่าควบคุมได้ง่ายมากๆการถ่ายวิดีโอแบบนี้นะครับเราจะไว้ใช้ถ่าย Product แบบนี้ก็ได้หรือว่าเราจะเอาไปใช้ถ่ายเป็น Interview ก็ได้นะครับหรือว่าการสัมภาษณ์นั่นเองแล้วก็การ setup จากจุด A ไปยังจุด B เมื่อสักครู่นี้นะครับเราสามารถกดปุ่ม Home เพื่อกลับไปใช้งานในส่วนฟีเจอร์อื่นๆได้ด้วยนะครับตัว Quick Start เนี่ยก็จะเป็นการสไลด์ตัวกล้องแล้วก็ถ่ายในโหมดวิดีโอจากจุด A ไปยังจุด B แบบปกติทั่วไปแล้วก็เราสามารถใช้งานในส่วนของ Time Lapse ได้ด้วยนะครับในนี้นะครับก็จะมีโหมดให้เราปรับเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็จะมีตัว interval เนี่ยก็จะเป็นตัวที่บอกว่าจะให้ตัวกล้องเนี่ยมันลั่นชัตเตอร์กี่วิต่อ 1 ภาพถ้าเราตั้งไว้ที่ 1 วินาทีเนี่ยตัวกล้องก็จะลั่นทุกๆ 1 วินาทีนะครับแต่ว่าถ้าเราเปิดไป 3 วินาทีตัวกล้องก็จะลั่นภาพ 1 ภาพทุกๆ 3 วินาทีในส่วนของตัว output time นะครับก็คือระยะเวลาของวิดีโอที่เราต้องการได้นะครับตรงนี้เราก็สามารถปรับได้นะครับอย่างผมต้องการวิดีโอ 20 วินาทีตรง frame rate ก็มีให้เลือกใช้นะครับตรงนี้ก็แนะนำให้เลือกให้ตรงกับค่าโปรเจกต์การทำงานของเราแล้วก็ถ้าเราใช้งานในโหมด Time Lapse เนี่ยเราก็สามารถใช้ตำแหน่งเดิมก็ได้นะครับที่เราทำการเซตไว้เมื่อสักครู่นี้ก็คือตำแหน่งเริ่มต้นจากจุด A ไปยังจุด B มันก็จะเหมือนเดิมนะครับเราสามารถกด Standby แล้วก็กด Start ได้เลยแต่ว่าถ้าเราต้องการเปลี่ยนมุมมองภาพเนี่ยก็ให้เรากดปุ่มเปิดแล้วก็กดปุ่มฟังก์ชันพร้อมกันนะครับ มันก็จะกลับไปให้เราเลือกตำแหน่ง A แล้วก็ตำแหน่ง B อีกครั้งและในนี้นะครับก็จะบอกการตั้งค่าด้วยนะครับว่าเราจะถ่าย Time Lapse ทั้งหมดกี่ภาพแล้วก็ใช้เวลาในการถ่ายทั้งหมดกี่นาทีก็คือเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราเซตตัว interval ไว้ที่ 1 วินาทีแล้วก็เซตตัว output time ไว้ที่ 20 วินาทีก็คือเราต้องการวิดีโอให้ได้ 20 วินาทีกับโปรเจกต์ 24 เฟรมนะครับตัวรางสไลด์มันก็จะคำนวณให้เราทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ถ้าเรามาเปลี่ยนการตั้งค่าตัว interval เป็น 5 วิดูนะครับแล้วก็ต้องการวิดีโอที่ 30 วินาทีกับโปรเจกต์ 24 เฟรมแล้วก็ให้เรากดปุ่มเปิดแล้วก็กดปุ่มฟังก์ชันพร้อมกันอีกครั้ง ในนี้นะครับก็จะบอกเฟรมภาพทั้งหมด 720 เฟรมแล้วก็ใช้เวลาทั้งหมด 1 ชั่วโมงพอดีนะครับถ้าเราจะถ่ายเป็น time lapse เนี่ยเราจำเป็นจะต้องใช้สายลั่นชัตเตอร์แบบนี้นะครับก็อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับว่าถ้าใครต้องการถ่าย time lapse เป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยผมก็แนะนำให้ซื้อเป็นตัวเซต bundle ไปเลยก็จะดีกว่าเราสามารถนำสายมาเสียบเข้าที่ตัวฐานของตัวรางสไลด์ตรงนี้ได้เลยตรงนี้ก็เป็นจุดที่ผมชอบมากๆจุดหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าจะมีรูเสียบสายลั่นชัตเตอร์ที่ตัวฐานเลย พอเราทำการเสียบสายลั่นชัตเตอร์เข้ากับตัวกล้องของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยเวลาตัวรางสไลด์มันเคลื่อนที่ไปเนี่ยตัวสายมันก็จะเคลื่อนที่ไปด้วยนะครับแล้วก็มันจะไม่รั้งกันไว้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการถ่าย Time Lapse ในการควบคุมตัวรางสไลด์โดยตรงนะครับแล้วก็อีกโหมดหนึ่งก็จะเป็น Stop Motion นะครับสำหรับใครที่จะใช้งานก็สามารถเข้ามา ปรับการตั้งค่าในนี้ได้เลยนะครับ ว่าเราจะเอา output time เท่าไหร่ แล้วก็ frame rate เท่าไหร่ แล้วก็ผมลืมไปนะครับใน Quick Mode เนี่ยส่วนที่เป็นตัว time หรือว่าเป็นตัวเวลาเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับว่าเราจะให้มันเป็นวินาที หรือว่าเราจะปรับเป็น speed ของตัวรางสไลด์ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็สามารถเข้ามาปรับแล้วก็ใช้งานในนี้ได้เลย แล้วก็วิธีที่2นะครับก็จะเป็นการควบคุมตัวรางสไลด์ โดยการใช้บลูทูธควบคุมผ่านแอปพลิเคชันในมือถือ ก่อนที่เราจะใช้งานตัวรางสไลด์ที่เป็นระบบบลูทูธเนี่ยก็ให้เราไปโหลดแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า iFootage Moco ตัวนี้ก่อนนะครับ ในตัวแอปพลิเคชันเนี่ยก็จะมีให้เราเลือกตัวรางสไลด์อยู่ 2 ตัวนะครับ ก็คือตัว Shark Slider Nano แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Shark Slider Mini นะครับ แต่ว่าเราจะใช้งานตัว Slider Nano ตัวนี้กัน ก็ให้เราทำการกด Connect กดที่ปุ่มสีขาวได้เลย แล้วก็ให้เรากด next นะครับ ถัดมานะครับตรงนี้มันก็จะถามว่าเราจะใช้งานตัวรางสไลด์กับกล้อง mirrorless หรือว่าเราจะใช้ตัวรางสไลด์กับกล้องมือถือของเราโดยการใช้มือถือของเราเป็นตัวถ่าย ถ้าเราใช้งานในโหมดสมาร์ทโฟนโหมดนี้นะครับ เราจะสามารถควบคุมทุกอย่างได้ในโทรศัพท์มือถือของเราเลยนะครับ อันนี้ผมจะแนะนำในส่วนของการใช้ตัวกล้องอย่างเดียวนะครับ ก็ให้เราเลือกที่ use camera จากนั้นนะครับตัวแอปพลิเคชันก็จะเปลี่ยนเป็นแนวนอน ในนี้นะครับก็จะมีเมนูต่างๆ ให้เราปรับการตั้งค่าได้คล้ายๆกับในการปรับการตั้งค่าในตัวรางสไลด์เลย ข้อดีของการเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยก็คือเราสามารถควบคุมตัวรางสไลด์โดยการสไลด์ไปทางซ้ายและขวาผ่านระบบบลูทูธระยะไกลแบบนี้ได้เลยนะครับนี่ถ้าผมสไลด์ไปด้านขวา นี่นะครับ แล้วก็เราสามารถสไลด์ ไปพร้อมๆกับการ pan ได้ด้วยนะครับนี่ ผมก็ทำการกด สไลด์แล้วก็ pan ไปพร้อมๆกันได้ ที่ด้านบนนะครับก็จะมีโหมดให้เราเลือกทั้งหมด 3 โหมดด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นการถ่าย time lapse การถ่ายวิดีโอ แล้วก็การถ่าย stop motion การ setup ตัวรางสไลด์ก็จะคล้ายๆแบบเดิมเลยนะครับ ที่เพิ่มมาเนี่ยก็จะเป็นการ setup จากจุด A ไปยังจุด B โดยการใช้ตัวแอปพลิเคชันเป็นตัวสไลด์แล้วก็เป็นตัวเลือกตำแหน่งเริ่มต้น หรือว่าตำแหน่ง จบของวิดีโอนี่นะครับ ตรงนี้ผมก็สามารถ pan ซ้าย pan ขวา แล้วก็สไลด์ตัวกล้องไป แบบนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้เราจะควบคุมตัวรางสไลด์แบบนี้เองก็ได้นะครับ ถ้าใครมีจอมอนิเตอร์ก็สามารถนำมา ติดเข้ากับตัวรางสไลด์ตัวนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็อยู่ที่ว่าแต่ละคนจะไปใช้งานในรูปแบบไหนหรือว่า ไปประยุกต์ใช้ยังไงนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการควบคุมโดยการใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ การใช้งานตัวรางสไลด์คู่กับแอปพลิเคชันเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนเลยนะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้งานได้ง่ายมากๆ รวมไปถึงการใช้งานจากตัวรางสไลด์โดยตรงก็ใช้งานง่ายมากๆ เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ส่วนตัวผมชอบการใช้งานของรางสไลด์ตัวนี้มากๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบการถ่าย Product ที่ผมใช้ถ่ายในช่องของผมอยู่เป็นประจำนะครับ ผมก็จะใช้รางสไลด์ตัวนี้ในการถ่าย เพราะว่าภาพที่ได้เนี่ยมันก็จะดูมีมิติแล้วก็ดูสวยงามขึ้นมากๆนะครับ มันก็จะแปลกใหม่กว่าภาพที่ตั้งอยู่เฉยๆหรือว่าการใช้รางสไลด์ที่มัน pan กล้องไม่ได้ อันนี้ก็จะมีประโยชน์มากๆนะครับกับการถ่าย Product ในช่องของผม หรือว่าเราจะใช้รางสไลด์ตัวนี้ในการถ่าย Interview ก็ได้เช่นเดียวกัน ก็จากที่ผมใช้งานมาเนี่ยก็ไม่ได้มีเสียงมอเตอร์ที่ดังเลยนะครับเรียกว่าแทบไม่ได้ยินเลยดีกว่า แต่ว่าตัวรางสไลด์ตัวนี้เนี่ยอาจจะมีระยะที่ไม่ได้ไปได้ไกลมาก เราจะสไลด์ตัวกล้องออกไปได้ไกลแค่ 40 เซนติเมตรแต่ว่าสำหรับใครที่ไม่ได้ซีเรียสเนี่ยรางสไลด์ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์มากๆ อันนี้ก็ต้องดูอีกทีนะครับว่ามันจะเหมาะกับเราหรือเปล่า แล้วก็ผมได้เอาตัวรางสไลด์ iFootage Shark Slider Nano ตัวนี้ไปถ่าย Time Lapse ข้างนอกสถานที่มานะครับ อันนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่ารางสไลด์ตัวนี้เนี่ยเป็นรางสไลด์ที่ผมพกไปใช้งานได้สะดวกที่สุดแล้ว ตั้งแต่ผมเคยใช้รางสไลด์มา เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราจะต้องแบกอุปกรณ์ไปเยอะมากๆ แต่ว่า setup ที่ผมแบกไปเนี่ยมันไม่ได้แบกอุปกรณ์ไปเยอะเลยนะครับ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ที่น้อยมากๆด้วย อย่างตัวขาตั้งเนี่ยผมก็ใช้งานเพียงตัวเดียวเท่านั้น ตัวรางสไลด์ก็มีขนาดที่เล็กแล้วก็พกพาสะดวก ตรงนี้ก็จะช่วยทำให้ผมทำงานได้คล่องตัวแล้วก็รวดเร็วขึ้นมากๆ แล้วก็ประโยชน์ของการถ่าย time lapse โดยการใช้รางสไลด์ก็คือจะช่วยให้ภาพ time lapse ของเราจากภาพที่นิ่งๆเนี่ยเราก็จะได้ภาพ time lapse ที่มี movement ก็จะช่วยให้วิดีโอ time lapse ของเรามีความยิ่งใหญ่แล้วก็ดูอลังการขึ้นเยอะมากๆ แล้วก็ในการถ่าย time lapse นะครับผมก็แนะนำให้หา foreground ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะได้เห็น movement ในการเคลื่อนที่ของตัวรางสไลด์แล้วก็จะทำให้ภาพเนี่ยมันมีมิติมากขึ้นมากๆเลยนะครับโอเคครับผมแล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นการรีวิวเจ้าตัวรางสไลด์ iFootage Shark Slider Nano สุดเจ๋งตัวนี้นะครับโดยส่วนตัวผมแล้วนะครับผมก็ยกให้รางสไลด์ตัวนี้เป็นรางสไลด์ที่น่าใช้ที่สุดในปีนี้เลยสำหรับราคาของรางสไลด์ iFootage Shark Slider Nano ตัวนี้นะครับในเซต Standard ก็จะมีราคาอยู่ที่ 25,000 บาท แล้วก็ในเซต Bundle ก็จะมีราคาอยู่ที่ 28,500 บาทเท่านั้นนะครับก็สำหรับใครที่สนใจตัวรางสไลด์ iFootage Shark Slider Nano ตัวนี้นะครับก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านกล้องชั้นนำทั่วไปได้แล้ว และสำหรับใครที่ซื้อสินค้า iFootage ตัวนี้ไปนะครับยังไงก็อย่าลืมสังเกตสติ๊กเกอร์ของ COB Media ด้วยนะครับว่ามีติดอยู่ที่ข้างกล่องหรือเปล่า เพราะว่าจะได้รับประกันสินค้า 1 ปีเต็มเลยนะครับตรงนี้ยังไงก็สังเกตกันด้วย แล้วก็สำหรับใครที่สนใจเสื้อที่ผมใส่อยู่ตอนนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อของแบรนด์ผมเองนะครับ ก็จะมีชื่อแบรนด์ว่า Turtle ก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมไปที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Channel KOEY WITH MIEW กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ